สวัสดีครับผมนายพลวัฒน์ชูชื่นนะครับวันนี้ผมจะออกมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า Free Energy Air Pump นะครับหรือที่เราหลายคนรู้จักกันในชื่อของ เครื่องปั๊มออกซิเจนไร้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลักการทำงานของเครื่องตัวนี้กันครับ หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับหลักการคือใช้น้ำจากขวดที่หนึ่งนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เอ่อที่แฝงในระดับที่สูงกว่าขวดที่สองนะครับ ทำให้เกิดพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับน้ำจากขวดที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่สูงกว่าจะไหลลงสู่ขวดที่สองนะครับซึ่งอยู่ต่ำกว่านะครับเมื่อน้ำไหลลงสู่ขวดที่สองนะครับจะเกิดหลักการแทนที่มวลอากาศด้วยน้ำนะครับ ทำให้ขวดที่สองมีแรงดันอากาศอากาศจึงไหลออกเข้าสู่ปลายสายยางตู้ปลานะครับ ขั้นตอนการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาเปิดฝาวาล์วนะครับ ของขวดที่หนึ่งนะครับ เปิดฝาวาล์วประมาณเล็กน้อยนะครับให้ อากาศสามารถไหลเข้าขวดที่หนึ่งได้นะครับเสร็จแล้วก็มาคลายวาล์วขวดที่สองนะครับ พอเราคลายวาล์วสังเกตว่าน้ำก็จะไหล ไหลตามแรงโน้มถ่วง ครับ พอน้ำเข้านี้นะครับ น้ำเข้าขวดที่สองนะครับ ทำให้อากาศเริ่มมีความมีแรงดันนะครับ น้ำ อากาศก็จะเข้าในสายยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อเกิดออกซิเจนนะครับ เมื่อเราคลายมากนะครับน้ำก็จะ ไหลเข้าขวด ขวดที่สองมากขึ้นนะครับ อ่าสังเกตสังเกตได้ว่าน้ำอากาศก็จะเริ่ม ไหลออกทางสายยางอีกฝั่งหนึ่งครับ อ่า เมื่อเราคลายวาล์วมากขึ้นนะครับอากาศแรงดันก็จะมากขึ้น อากาศที่จะออกจาก หัวซ้ายนะครับก็จะแรงขึ้นเท่ากันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับในตอนที่เราไม่มีไฟฟ้าหรือไฟฟ้าดับนะครับออกซิเจนของเราก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับปลาของเราก็อาจจะตายได้นะครับแต่ถ้าเรามีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ไว้ติดบ้านนะครับ เราก็สามารถช่วยน้องปลาที่เราเลี้ยงไว้นะครับให้มีอยู่รอดมีชีวิตรอดอยู่ได้นะครับ เวลาต่อการใส่น้ำหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสามารถเฉลี่ยนะครับสามารถใช้ได้ออกซิเจนเนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับประมาณยี่สิบนาที แล้วก็ งบประมาณนะครับในการทำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับประมาณอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทนะครับถ้าเราใช้ขวด ขวดเหลือใช้นะครับขวดนี้จะเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเหลือใช้ ผมขอขอบคุณนะครับในการรับชมสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้ครับขอบคุณครับ